สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธค่ะวันนี้พวกเราก็มาเล่น Rov กับทุกคนนะ กลับมาอีกครั้งแล้ว มีเมธมีมิกกี้ มีนัทแล้วก็อีกคนนึงมาจากแชทโลกนะคะ
ไม่ต้องแครี่
อ่าเราเป็นเรา mage เหมือนเดิมเรา
อย่าคุณคุณ
mage เหมือนเดิม
คุณอย่ากดผิดนะคุณอย่ากดผิดนะ
เฮ้ยเราเอา นัดนัดเล่น off เลยนัดเล่น off เลย
นัด off นะ โอเค นัดนัด off เอ้ย นัด off
อย่าบอกนะว่า
เอาแล้ว
มีนาฮายาเตะ
ในที่ผมใช่ไหมบีหนึ่ง
แบนแบนแบนไหม
เดี๋ยว
ใช่เลย บีสอง
ผมจะเล่นฮายา
เป็นไรอ่ะ
แบน
ฮายาเตะฮายาเตะ
แบนตัวโกงนี่ก่อนเลย
แบน แบนแบนเฟอร์เรนใช่ไหมโอเคเฟอร์เรนเนาะแป๊บนึงหาเฟอร์เรนก่อน
แบนไอตัวโกงอย่าให้ตัว perfect เกิด
ปวดหนุปวดหนุ
อย่าให้ได้ผุดอย่าให้ได้เกิด
เดี๋ยวเอายุ้ยเอายุ้ยเอายุ้ย
เน้นว่าอย่าให้ผุดเออให้เกิด
เกลียดยุ้ย เกลียดยุ้ยอ่าบัตก็บัตเตอร์ไฟก็ได้
เอาไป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 
เฮ้ยแบนฮายาเตะอะไรวะเนี่ยไม่เอา
วายา
ถ้าแบนฮายาคุณไม่มีสิทธิ์เล่นเลยนะเมด
ร้องไห้อ่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่นตัวอะไรดีไฟเตอร์
เฮ้ยเล่นอะไรดีอะมีนาไฮอะเลือกมาก่อนเลือกมาก่อน
เราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้
เลือกฮายาเตะมา
นี่นะนี่นะ รถของมาสิ
เออขอดีนะมาหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงเมดอ่ะ กดที่เลือกมาเลยหมดแล้วเออ
ไปครับ
โอ้ย
เกือบไม่ทันหาไม่เจอ
น่า
แวนเฮลซี่เดี๋ยวแวนเดี๋ยวไงไงก็แวน
เออาก็แวนเอ้าอเลเตอร์
เอาอายะ เอาฮายาเตะเพียวไฟไหม
ฮะ
ฮายาเตะเพียวไฟโอ้โห โอ้โห
เออต้องให้ยาเตะแล้วแหละต้องให้ยาเตะแล้วแหละ
ฮายามาทันที
ไม่คุ้มเธอต้องส่งงำงำมาอยู่อเมเตอร์จับมา
เรียบร้อย
ต้องเอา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 พิวริฟายไปอ่ะต้องเอาต้องเอาพิวริฟาย
เออไม่ได้ว่ะ อ่าใช่ใช่
<laughs> ใช่ ไม่งั้นคุณ
ไม่ไม่ไม่ก็อาศัยอาศัยบารมีซับเฮ้ย
เฮ้ยคุณ เฮ้ย
บารมี support ต้องช่วยได้
สวรรค์เป็นใจสวรรค์
ไปเดินไป
โอ้ยโตโลโตโลอีกแล้ว
ผมไม่ใช่ว่า
เฮ้ยคุณไม่ต้องกลัวมีนามีนาสักเปล่า
ผม ผม ผมไม่ได้ว่านะคุณไม่ไม่ผมผมผมไม่ได้ว่าแล้วแต่แต่ตัวโง่มาเป็นควายจริง
โอ้
<laughs> เออจริงถึกทึนหนังเหนียว
ๆก็ควายจริงๆเนี่ยก็คือควายอ่ะ
ก็
แต่มันมีเขามันคือควาย
ก็ควายอ่ะ ควาย แต่ความจริงวัวก็มีเขาได้นะ โอ้ยบันไลนะคุณนะ บันไลจริงๆนะถ้าคุณแรกเนี่ย เราก็เล่นมีนะไม่เป็นไง
ทำไมอ่ะ ดูสิตัวมีโง่ทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวนะเราเช็คก่อนว่าเราเอาอะไรไปดีวะ โอเค
เราไม่รู้จะเอาอะไรไป ก็มีแต่ตัวนี้แหละที่เราชอบ
ตามมาเมซ่า
มาไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วดูซิว่าฝีมือจะอยู่เหมือนเดิมไหม
ต้องอยู่แหละคุณ
เอ็ม ไอเอ็น เอ คุณคุณเดี๋ยวคุณอัพหนึ่งหนึ่งนำแล้วไปแล้วไปเวทเวทบัฟฝั่งนั้นนะ
<laughs> ใช
เอาดิ
่
เมื่อวานผมไปเรียนตำรามาคุณให้คุณทำทำเป็นเล่นไหมผมผมไปเรียนตำรามา
เราช่วยเอง งั้นเดี๋ยวเราไปด้วยนะ
ไปด้วยครับ
ได้
ไปทั้งหมดกันนั่นแหละ
ไปกันหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเอาปลาเฮ้ยปลา
ฮะ
เออ
เออ เดี๋ยว
ปลาโอ้ย
เดี๋ยว ป่าหายไปไหน
ลืมตัวเองไป
เออว่า
โอ้ยเกมนี้ไม่มีป่า คุยจะลืมป่า
อุ้ย
มา
โอ้ยลืมไม่ลืมลืมป่า
มาดูกัน ว่า มีป่ากับไม่มีป่าอันไหนจะชนะ
ใช่มีป่าไม่มีป่าใครชนะ
ผมว่ามันนั่งอยู่เอาเอาปากอะเฮ้ย
ก็คือป่าแม่งรวยอ่ะป่าแม่งรวยอ่ะเราว่า
มา
จริง
แล้วก็คือปากปากฝั่งเราก็คือรวยแต่เขือบอกเลย
<laughs>
ไปเมธดักปั๊บเดี๋ยวเราปั่นเอง
ไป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 ป่า ไม่มีไง
นี่เตรียมเองเลยไม่ไม่คุณคุณคนเดียวคนเดียวคนเดียวไหว
ได้ได้
ไปเหรอได้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรา
เฮ้ยแวน
อุ้ยคุณควายมันมาเนี่ย
โอ้เดินมาทำอะไรแถวนี้นะแวน
คุณ คุณควายสีฟ้า
แถวนี้มันเหงานะแวน
คุณควายสีฟ้าควายสีฟ้า
ท่านเห็นแล้วเราชอบ
เราเห็นควายสีฟ้าเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วจะเปิดเปิดแน่นอนสวยงาม
โคตรมันตานี้
มันแน่นอนตาเนี่ยอเลเตอร์เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะ
เฮ้ย ไฮยาเตะมาไฮยาเตะมา
คิวกอดคิวกอดไปคุณไหวนะ
เฮ้ยไฮยาเตะมาช่วยหน่อยไฮยาเตะ
มาช่วยแล้ว
ตายห่าแล้วไฮ
แป๊บนึง
มาแล้ว
ยาเตะ
ตีนกอยู่แป๊บนึงตีนกอยู่
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไร
มาช่วยแล้ว
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไร
เอาควายมาควายมาควายสีฟ้า
มาควายมา
ควายสีฟ้า
ควายมา
ควายสีฟ้า
สอง
สวยงามสวยมาก
มาเลเตอร์
อย่าให้มันได้ผุดอย่ามาให้มันได้เกิดแวนไหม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 อย่าให้ได้ผุดอย่าให้ได้เกิด
ขอดูดเลือดคืนหน่อย ขอดูดเลือดคืนหน่อย
สวยงามเอาบับเขาบับเขา
โอ้ยโคตรมันตานี่โคตรมัน
เออตานี้มันมากอย่างปั่นเลย
ปันซาป่า
ทีมมีป่า vs ทีมไม่มีป่า
ก็ไม่ต้องให้รับป่า มาควายเฮ้ยเดี๋ยวโดนควายเหยียบตาย
ควายควายอะไร
ควายควายควายแรงมากควายถึกมาก
โดนตาควายเหยียบตาย โดนควายเหยียบตายป่วนป่ามา
คนเลี้ยงควายชื่อแวน
ป่วนป่ามึงอ้าวคนเลี้ยง
เลี้ยงควายแวน
ควายมาแล้วควายมาแล้วควายมาแล้วโตโลโตโลมาแล้วโตโลโตโลควายโตโล
ควาย
ไม่ทำติดมันแล้ว
มา
มาแล้วนะ
ปัง
เปิด
damage สูงสุดณจุดจุดนั้นคือแบบอืมเพื่อนแก๊งอยู่เราเดินออกมาเพื่อเตรียม
สวย
skill แล้วค่อย fight เดินออกมาก็โต๊ะแตกเจอเวเรเลยจ้าไม่แน่นอนค่ะว้าวคนช่วยด้วยเลยโอ้โหเวเร
หาจังหวะก่อนขอหาจังหวะ
ส เราเกลียดเวเรสมากไม่ชอบเวเรสเลยเอาตรง
เฮ้ยคุณได้ได้ได้ลำติดคือลำติดคือต้องลำติดคือ
ได้เหรอได้เหรอได้เหรอ
ลำติดคือเร็ว
ได้เหรอ
เออเราทำเหี้ยอะไรไม่
เออ
คุณบอกได้ไง
รู้ตัวเมื่อกี้นี้
แต่คุณบอกได้ไง
เราบอกให้ลำติดคือไม่ได้ให้ลำแบบตอนที่ไม่มีเลือด
โอ้ย
ใครสั่งใครสอนให้เราไม่มีเลือดวะหน้า
โอ้ย
ควายอีกแล้ว
ควายอีกแล้วเหรอคิวก่อนคิวก่อนคิวก่อนไอ้ปลาไหลปลาไหลเชื่อขอโทษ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 
ไม่ว่า
ขอโทษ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 อยู่ตรงไหนวะเนี่ยหาปุ่มขอโทษไม่เจอ
เออ
โอ้ย
ยิงไม่โดนตะโกนเดียว
เออ
ยิงไม่โดนตะโกนดีเทียว
อันนั้นมัน
อันนั้นเอลสูค่ะ
เคียวเอาออกไปนะแล้วพี่แล้วมันก็ไม่น่ามีใครโง่ซื้อเคียวจากต้นเกม
นั่นดีนะ
เออ เป็นเราเราก็ไม่โง่ซื้อหรอก
หวัดดี เราเห็นควายสีฟ้าแหละ
มันก็ ทำไมทำไมสีมันเออเพิ่งเห็น เห็นสี
ควาย ควาย
ทำไมอ่ะ
ควายสีฟ้าไง
สีมันสีฟ้า
เราก็มันเป็นกีฬาสีไง
ไม่แต่มันแบบแปลกแปลก
สกิด
โอ้ย
ควายสีฟ้าไอ้
งำเลยไม่งำเลยไม่งำตัวเลือดน้อยนี่แหละ
ลำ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 ตอนเลือดน้อยลำตอนเลือดน้อยได้ได้ได้ไม่ได้แล้ว
ไม่เอาไม่เอา โคตรงงกับเวทอ่ะเมื่อกี้แม่งจะกดติลำโคตรงงเลยเมื่อกี้จะกดติลำ
ตายแล้วคุณ ตายแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว คุณ
ก็คุณบอกลำเลือดน้อยลำเลือดน้อยไงเราก็เลยจะให้ลำเลือดน้อยจริงๆ
แวนขึ้นเมื่อการโจมตีทำธรรมดาพัน พันสี่ true damage เอ้าเอ้าเดี๋ยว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 แวน true damage
ฮะ ฮะ
แฟนแพทมา
ก็มึงเนี่ยเดี๋ยวผมแคปแคปหน้าจอไปไหม
แคปไว้ให้เราดูหน่อยนะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรูปดูแวนทูดาเมจพันสี่ เฮ้ยฮิวกอดแกมายังไงแกต้องตายนะ ถ้าแกมาแย่งอย่างเงี้ย
มาดูเวเลตกันว่าเวเลตอยู่ไหน
อยู่ในพุ่มนี้
โอ้
ควายไม่ใช่นี่ควายนี่ควาย
เอาอยู่แล้วเรา
นี่ควายอย่าเข้าใจผิดนี่ควาย ไม่ใช่เวเลสแต่เป็นควายแทน
ควายวิ่งไล่ฆ่าคนได้
เออใช่
โอ้ยควายควายข้างควายข้างคุณควายควายข้างควายข้าง เฮ้ยได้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 ควายได้แต่เวเลสมันมาแล้วว่ากลัว
คนมาคนมาคนมาใจเย็นคนมา เจ้าของควายไว้เนี่ยของควายเวียนนี้
คนไหนเจ้าของควายอ่ะไม่ใช่อเลเตอร์หรอกเหรอเห็นนี้ที่ล็อกควายอยู่อ่ะ
ก็เมื่อกี้ก็คือโดนล็อกอยู่
ที่ว่าควาย ที่ว่าควายอะไรที่เอามาเงาเงาคืออะไรอะ
ก็ก็เขาเห็นเราเป็นควาย
ล็อกเราคืออะไร
เวเลสเอาปะล่ะเวเลส
เขาเห็นเราเป็นควายไงคุณ
อ๋อ
เขาเข้าใจผิด
คุณคุณคุณ คุณมินาสู้กับเวเลสใครจะชนะ
เราเชื่อว่ามีน่าชนะ
อ่า
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
มาไปมา
จังหวะนี้ครับจังหวะนี้
ชนะเร็วมีน่ามีน่ามีน่าเออนิดเดียวมีน่ามีน่า
จังหวะนี้ อ้าว
มีน่านิดเดียวมีน่า มีน่ามีน่ามีน่าเออสวยงามมีน่าชนะค่ะยกนี้มีน่าชนะ
ควายควายไปควายควายตีแรงจังวะเฮ้ยทำไมควายควายควายแรงอ่ะ
อุ้ยควาย vs ไฮยาเตะควาย vs ไฮยาเตะควาย vs นินจาโอ้ยควายชนะ
อ้าว
ควายชนะ ควายชนะ
มาควายชนะไฮยาเตะว่ะ
ควายชนะ
เอ๊
ควายชนะไฮดาวอะล่าสุด
อะไรวะอะไรอ่ะทำไมมันแรงจังเลย
เกมนี้ขำมากคุณ เกมนี้โคตรขำ
เนี่ย
โอ้ my god ตายต่อหน้าต่อตา
บอกแล้วเล็กแล้วตัวอย่างมั่วมาไง
ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ย
ควายแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ควาย
เอา Legendary ตั้งแต่เมื่อไหร่นี้
เลยแล้วกูจะไม่แพ้ควายเลย
สวยงามค่ะ
ควาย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 เอ้ยฆ่าควายแล้ว
สวยงามฆ่าควายเรียบร้อย
ฆ่าควายเสียดายขี้
ทำไมอะเสียดายขี้มันทำไม
ก็ขี้ข่าวไฮยาเตะมันไม่ค่อยมาไง แล้วก็จะมาฆ่าควายตรงนี้แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องไง
โอเค
เออ
เยี่ยม เยี่ยม
ไงของผมมันอะเอาควายก่อนเอาควายเอาควายก่อนเอาควาย
ควายควายต้องเวนก่อน
ไม่เอาเอาควายเอาไม่เอาไม่เอา
ต้องต้องเวนก่อนต้องเวนก่อน ต้องเวนก่อน แล้วค่อยควาย ควายทีหลังได้ ไม่เป็นไร
อ้าวควายในดงเลย
ควายเรียบร้อยควายตายแล้ว
I think that should be enough.
โอ้ค้างในดงเลยอะเมื่อกี้
เออมาเออเออเอามาเพื่อตีป้อมก็
หัว
อะไรหรอ
เอออาเพื่อนล็อกป้อมก็ก็ก็จบแล้ว
ร็อกฉันสิอุ้ย เวเลนนี่เสียงทำเนาะเวเลนเนี่ย
โอ้ ย โอ้ยค้างอะไรอะไรมาเนี่ย
เป็นอะไรไหม เจ็บไหมเดี๋ยวทายาให้ไหม
เออตีป้อมตีป้อมเออตีป้อมกันดีกว่าเอิร์ธ
ได้ได้ได้คุณเราจะบอกว่าถ้าโดนควายขวิดเดี๋ยวเรามารักเดี๋ยวเรารักษาให้
ไม่ได้วะ
เดี๋ยวเลียแผลให้
อ่า
เอาให้เจ็บหนักกว่าเดิมเลย ใครโดนควายขวิดบอกนะ
เดี๋ยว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 มันค้างมันค้างนี่แหละ
ใครโดนควายขวิด มีใครโดนควายขวิดไหมคะ
ค้างอ่ะ
หนูจะเลียให้ค่ะ เลียทีเป็นเป็นบาดพยักเลยนะคุณ
เออใช่
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยแป๊บนึง เดี๋ยวขออันนี้ก่อน ขอเติมเลือดนิดนึง
โอ้ย
อ๋อมันมาค้างตอนโดนเวรเลยเนี่ย
ไม่นะ
ของมันไหมเนี่ย
มาเอา
เน็ตเออ หัวเน็ตค่าเน็ตทิ้ง
ปั ง เอ้ย มีหน้าถอยก่อน มีหน้าเลือดแค่นี้สู้ไม่ได้
ไม่มีหรอกไม่มีตัวอะไรมาได้หรอกตอนเนี้ย
หน้าด้านหน้าทนไง ต้องว้าแบบหน้าด้านหน้าทน
ใช่
ค้าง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 โทษ อย่ามาลองตอนนี้ แก เฮ้ย อย่า อย่าล็อกตอนนี้ ล็อกตอนนี้สู้ไม่ได้ เยี่ยม
มันค้างจริงมันค้าง
ล็อกตอนนี้สู้ไม่ได้
อ่ะเห็นไหม
อุ้ยเฮ้ยควายสีฟ้า
ไม่เอาละ
ควายสีฟ้าขวิด มีหน้าก็เอาเคียวเกียว อ่ะ อเลเตอร์ก็เตรียมจับอย่างเดียวเลย อ่ะ เอาไป อ่ะ จับเรียบร้อย คนจับควายจับผิดตัว
จังหวะนี้ก็โดนล็อกอีกแล้วครับจังหวะนี้
คนจับควายจับผิดตัว มีหน้าล่าสุดจะ โอเคตาย
เออ
ตาย คนจับควายผิดตัวนะคะ
ใช่
คุณต้องจับตัวนู้น โตโลโตโลสีฟ้านู่น คุณมาจับมีหน้าที่สีฟ้าทองทำไม
อืม
ชอบตรงชอบไอ้ตรงก็ตรงอ่ะ
สีฟ้า
โตโตโร่ไงโตโตโร่โตโตโร่
โตโตโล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 น้อยโตโลโตโลอยากตายไหมคะเดี๋ยวแม่จะฆ่าเอง
จากน้อย จาก นี่แหละครับ คนหิว
เกียมดาวกระจายเกียมดาวกระจาย
แต่ไงก็คือ
เกียมเกียมดาวกระจาย
อเลเตอร์เสีย อเลเตอร์เสีย flicker แล้วทุกคน
เกียมปืนเลยนะเกียมปืน
ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิวกอดคิวกอดคิวกอดอยู่นี่คิวกอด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 
คิวไปไหน
หิวปลาไหลอ่ะอยาก
เฮ้ย นี่นี่ยังเหยียบยังเหยียบยังเหยียบยังเงี้ยยังเหยียบ
เวเลสเวเลสเอาอะ
อยู่ไหน
เดี๋ยวเหยียบว่า
ทุกทุกคนเดินเป็นขบวนได้ไหมกลัวไม่อยากอยู่คนเดียว
แล้วตานี้นะหล่อยมังกรไม่ได้เลยนะเพราะมันไม่มีตัวซีซีเลยเนี่ยตาเนี้ยปากก็ไม่มี
เรียบร้อยต้องตายแน่นอนทุบเออสวยนะทาร่าด้านหลังคิวกอดปลาไหลมาพอดีปลาไหลจะช่วยเดี๋ยวนี้แหละอะไรเอ้ยชื่ออะไรนะไฮยาเตะเออ
อะไรตึ๊กโดนไม่ตึ๊กโดน อย่าอย่าอย่าเล่นแบบพายาเตะอย่าเล่นแบบพายาเตะ
เออค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ลืมชื่อไฮยาเฉยลืมชื่อหาไฮยาเฉยจะพูดเซมากุเตะ
เฮ้ยคุณตีป้อมตีป้อมเราล่อให้มันไป
ตีไม่ได้
แล้วก็แล้วก็
ฝั่งนู้นแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงเลือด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 น้อยมากเลือด
ขอ ขอเอาขอเอาเลือดไป
ควายมาควายมาควาย
ควายอีกแล้วควาย
ควายอีกแล้วควายอีกแล้ว
ควายสีฟ้า
ตีป้อมไม่ควายควายโอ้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ควายกระทืบ
โดนควายกับอะไรกระทืบน่ะ
ควายเอ้ย ขออภัยในคำหยาบ
ตามากระทืบ
ไม่เป็นไรพอคำว่าควายมันไม่ได้เป็นคำหยาบเราพูดกันเพราะว่ามันเป็นสัตว์
ในคำหยาบ
เป็นแค่สัตว์ธรรมดาไม่ม
ควายีล้วนๆไม่มีวัวผสมเลยเว้ย
ควายล้วนๆใช่
เออเออล่อมาเออล่อมาเดี๋ยวเรารับให้
ลากแล้วลากลากมาเกือบโดนเท้ายำแล้วเนี่ยไม่ไม่เอาควายไม่เอาควายเอาตัวด้านหลังควายเอาตัวด้านหลังควายเอาตัวด้านหลังควาย
จี เอ็ม มันจะ nerf แวนไหมเนี่ยเมื่อไหร่ จี เอ็ม จะ nerf nerf
ช่วยด้วย
เมื่อไหร่ จี เอ็ม จะ nerf เพนสักทีเนี่ย
ช่วยด้วย
เอ็ม
เมื่อไหร่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
จี เอ็ม จะ nerf เพนสักที
ไม่ nerf แบบ
ขอหลบ
จี เอ็มขอร้องอ่ะ
nerf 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 nerf
ขอหลบ
nerf เพนซะ
ไอ้ nerf nerf stun แวนสักหน่อย
บ้าง
nerf stun แวนอะ
ช่วยตีได้แค่นี้นะจะตายแล้วอ๊ะ
ถอย ก็พอแค่นั้น
แอะ
stun นานเกลียดผมไม่ชอบมัน
แอะ
stun
ให้อาเลนมาเก็บ
อเลนฝากทีนะอเลน vs กับอเลน vs กับ
แต่หน้าไฟเลยโดนไปแล้ว
vs กับ vs กับกับใครวะเวเลสเออเว
อาเลนอาเลนเกินเกินเกิน
เฮ้ยอเลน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 เฮ้ยได้ปะไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ควายควายควาย
เฮ้ยไฮยา ไฮยาไฮยาควายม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 า
ขาว ขาวก็มา
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ขาวเต็ม
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
I am a drop some money
โอ้ย
ขาวมาแล้ว
some money
มากับชาวบ้านมากันเต็มเลย
อย่าอย่า เดี๋ยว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 ทำไมมากันเยอะอย่างเงี้ยอุ้ยเอ้ยเฮ้ยป้อมปลาไหลใจปลาไหลใจเย็นปลาไหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสีมา รับรับ
ปลาไหลปลาไหล
อ่า
ลาก่อนป้อมฉัน
เป็นเรื่องธรรมดาเหอะเป็นเรื่องธรรมดาเหอะ
เราบอกเลยเรามีบัตรป้องกันดาว
จริง เดี๋ยวดูก่อนเรามีปะวะมีปะวะ
ไม่มี
ผมรอดฉันมีบัตรป้องกันดาว
เฮ้ยดาวไม่ลดโว้ยดาวไม่ลด
เรามีบัตรป้องกันดาว
ดาวไม่ลด ดาวไม่ลดดาวไม่ลดดาวไม่ลด
อ่า
ดาวไม่ลด
ดีนะมีบัตรป้องกันดาว
ช่างมันเดี๋ยวผมปลงนะคุณไก่ดาวงดดาวดาว ขึ้นเดี๋ยวผมปลงแล้ว
Don't worry, I won't bite.
เอ อ
เอ้า เอ็มได้ไง งง งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอยากให้ทำ Rov อีกก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักนะ